เพราะ สิ่งที่ไม่มีแค่นี้ พระพุทธ รองลงมาคือในเรื่องความ เป็นแล้วก็คนที่จะกลับมา ได้ ที่
สมัชชาเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทย เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันขององค์กรครู บุคลากรทางการศึกษา ศึกษานิเทศ กรรมการสถานศึกษา สมาคมครูผู้ปกครอง และกลุ่มคนที่สนใจและเป็นห่วงเป็นใยในคุณภาพการศึกษาของประเทศไทย เพื่อให้ข้อเสนอแนะและข้อคิดเห็นแก่หน่วยงานทางการศึกษา ผลงานที่ผ่านมาที่โดดเด่นได้แก่การเสนอร่างพรบการศึกษาแห่งชาติต่อประธานรัฐสภาพณท่านชวนหลีกภัยเมื่อปีพ.ศ. 2561
ก่อนอื่นดิฉันก็ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเชิญมาร่วมกิจกรรมของสมัชชาเครือข่ายครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งนี้นะคะซึ่งก็มีกิจกรรมในการที่นำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จของสมาชิกในเครือข่ายนะคะและพร้อมกับมีการจัดเวทีอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดในประเด็นครูไทยการศึกษาไทยกับการปฏิรูปการศึกษานะคะ ดิฉันเชื่อว่าการศึกษานั้นเป็นเรื่องความสำคัญของประเทศเป็นรากฐานแล้วก็ ในการที่จะสร้างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านเครือข่ายนะคะ สมัชชานะคะแล้วก็เครือข่ายได้รวมตัวกันนะคะแล้วก็ได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ได้ช่วยกันผลักดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวาระสำคัญสำคัญที่เมื่อกี้นี้ท่านดิเรกก็คงจะได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบการศึกษาแห่งชาตินะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะการสนับสนุนของสมัชชาเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทย นะคะในการที่ทุกท่านนั้นได้นอกจากจะให้กำลังใจแล้ววันนี้ก็ได้มีการมารวมตัวกัน แล้วก็ได้จะมีการอภิปรายเสวนานะคะ ในการพัฒนาในเรื่องของการศึกษาต่อยอดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระทรวงศึกษาธิการก็ขอให้ภารกิจในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ภารกิจในเรื่องของชาติบ้านเมืองเพื่อพี่น้องและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนของสมัชชาเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาจงประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปค่ะ
ในนามของสมัชชาเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งรวมตัวกันทั้งสิ้นประมาณ 30 องค์กรนะฮะซึ่งเป็นองค์กรครูทั้งสิ้นความคาดหวังเราต้องการให้เป็นองค์กรวิชาชีพ แล้วก็เป็นตัวเชื่อมกลางระหว่างคุณครูแล้วก็องค์กรครูต่างๆ ช่วยกันนะฮะผลักดันแล้วก็พัฒนาการศึกษาของไทย สิ่งไหนที่ดี สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ กับผู้เรียนกับครูหรือกับโรงเรียน เราก็จะพยายามให้ข้อเสนอแนะกับผู้ที่มีอำนาจนะฮะเสนอแนะกับรัฐบาล แล้วก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านตรีนุชเทียนทอง ที่ท่านได้กรุณาเห็นความสำคัญนะครับกับการรวมตัวครั้งนี้ แล้วก็มารับฟังข้อเสนอแนะ แล้วก็สภาพปัญหาต่างๆนะฮะซึ่ง ถือว่าเป็นประโยชน์กับคุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทุกคนนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณภาพการศึกษาของครูไทยคุณภาพ การศึกษาของไทยเนี่ย ถ้ามีคุณภาพอย่างแท้จริงอ่ะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าการปฏิรูปประเทศจะมีความสำเร็จ เพราะ ทรัพยากรบุคคลเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาประเทศ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนทุกคนเนี่ยที่มาเป็นครูเขามีความภาคภูมิใจในอาชีพของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่รัฐสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่การปฏิรูปประเทศจะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ